ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะรายการของเราอยู่มายาวนานนะคะ15 ปีแล้ว ตลอดเวลาทุกครั้งแขกรับเชิญที่ทางรายการเชิญมาพูดคุยในรายการ จะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม จากหลากหลายสาขาวิชาชีพ จากหลากหลายองค์กร แต่สิ่งที่ทุกท่านมีเหมือนกันก็คือท่านเป็นคนดีมีคุณธรรม มีโครงการดีๆ มีแนวคิดดีๆ ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราท่านเป็นอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ขอต้อนรับคุณอนุกูล ปีดแก้ว สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับท่านดร.สายสม
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนถามว่าท่านมาเป็นอธิบดีดำรงตำแหน่งนี้นานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับก็ปีงบประมาณนี้ครับตั้งแต่1 ตุลาที่ผ่านมาครับ
ตั้งแต่ 1 ตุลาที่ผ่านมา สิ่งที่ท่านคิดว่าท่านจะต้องมาพัฒนาหรือท่านมีโครงการอะไรดีๆ ในกระทรวงของท่านในกรมของท่านในวันนี้คืออะไรคะ
ครับ จริงๆแล้วกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็เป็น ถ้าย้อนไปก็คือกรมประชาสงเคราะห์เดิมนะครับก็
ใช่ค่ะค่ะ
มีงานตั้งแต่ชนเผ่า งานชาวเขาตั้งแต่
โอ้ค่ะ ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 เชื่อมโยงนะครับใช้การประชาสงเคราะห์เพื่อที่จะ
อ๋อ
เรื่องของความมั่นคงแห่งชาติมาสู่ความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เรื่องของ มีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคนไร้ที่พึ่งขอทานนะครับก็เป็นผู้ด้อยโอกาสกลุ่มสำคัญที่อยู่ในเป็นภาพในสังคมที่ต้องแก้ปัญหานะครับหรือว่าเรื่องของกลไกการทำงานเช่นอาสาสมัคร
อืมค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่งกรมก็รับผิดชอบสร้างอาสาสมัครเพื่อไปทำงานจิตอาสาให้กับการแก้ปัญหาในสังคมครับ
ค่ะ
หรือเรื่องอื่นๆก็คือเรื่องของ แผนสวัสดิการสังคมตามพรบส่งเสริมสวัสดิการสังคมนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมี
ค่ะ
งานของนิคมสร้างตนเองซึ่งเป็น
อืม
นิคมสร้างตนเองก็ มีเพื่อที่จะให้ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าคนยากจนได้เข้ามาใช้พื้นที่ที่รัฐจัดสรรให้
อืมค่ะ
มานี้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นงานที่ครอบคลุมพอสมควรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาสาสมัครก็คืออพม
ครับ ครับใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับกรมนี้ด้วยซึ่งตอนนี้อพมเนี่ยเป็นเหมือนขวัญใจของคนยากจนเป็นเหมือนขวัญใจของชุมชนเลยนะคะเพราะงานของเขาเนี่ยคือเข้าไปถึง
ใช่ครับท่าน ครับ
ที่ถึงครอบครัวค่ะ
ใช่ครับ ก็อพมอยู่ในพื้นที่นะครับบางทีข้อจำกัดของความเป็นรัฐหรือว่าเราไม่มีหน่วยงานในระดับตำบล
อืม ค่ะ
ระดับอำเภอเพราะฉะนั้นการที่มีอพมเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมนะครับการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนมากๆก็ใช้กลไก
ค่ะ อ๋อค่ะ
อพมนั่นแหละครับที่จะช่วยเชื่อมกับการแก้ปัญหาของรัฐต่างๆครับ
อ๋อ ค่ะ การที่ท่านมาดำรงตำแหน่งอธิบดีของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นเรื่องน่าหนักใจแล้วก็เป็นเรื่องด่วนที่ท่านจะต้องมาตะลุยหรือมาลุยแก้ไขแล้วก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายหลักที่คงจะต้องดันเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนคืออะไรคะ
ครับก็ผมคิดว่าเรามีโครงการที่ใช้พื้นที่เพื่อการนิคม
อ๋อค่ะ
นะครับที่จะคัดเลือก กลุ่มเด็กเยาวชนมา เป็นผู้ประกอบการร่วมกับเราร่วมกับมูลนิธิเอกชนนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่จะเข้ามาให้น้องๆที่ขาดโอกาส เข้าสู่ระบบ การเป็นผู้ประกอบการนะครับเพื่อที่จะให้มาสอดคล้องกับทิศทางของแผน
อ๋อค่ะ
13 นะครับที่จะต้องการตัด
ค่ะ
ความยากจนข้ามรุ่นให้มันหยุดอยู่แค่นี้นะครับเพื่อที่จะคนรุ่นใหม่ๆก็จะได้สามารถมีอาชีพรายได้สูงขึ้นก็พยายามคัดเด็กที่ไม่มีโอกาสหรือว่าเด็กหลังห้องเด็กน้องๆที่ดื้อ
เรียนไม่เก่งหรือว่าสอบเข้าอะไรไม่ติดอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพื่อที่จะมาให้เขาทำเป็นเกษตรสมัยใหม่
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นการรวมกันของนักธุรกิจนะครับที่จะมาร่วมมือกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะให้โอกาสคนเหล่านี้ครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคนรุ่นใหม่ไม่ชอบงานหนักไม่ชอบงานเปื้อนเขาชอบงานสบายเช่นงานไอทีงานคอมพิวเตอร์งานเทคโนโลยีแต่ถ้าเกิดเราไปริเริ่มเกษตรแล้วพวกนี้เขาไม่สนใจอย่างนี้ทำไง
ใช่ ครับก็มี ในส่วนของคนรุ่นใหม่ก็อยากให้มาเข้าร่วมกับ อาสาสมัครเราต้องการวันนี้อาสาสมัครค่อนข้างเป็น
อืมค่ะ
คนรุ่นใช่ครับซึ่ง
สูงอายุ
เราคาดหวังว่าสังคมสมัยใหม่อยากให้คนทุกวัยโดยเฉพาะความหวังใหม่ของชาตินะครับคน
ค่ะ
เด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นจิตอาสา
ค่ะ
นะครับผมคิดว่านอกจากน้องๆที่จะได้ประวัติโปรไฟล์ที่ดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นคุณูปการให้กับ คนรุ่นเด็กเยาวชนที่จะเห็นว่าประวัติศาสตร์ของเด็กเยาวชนเนี่ยร่วมการเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติตั้งแต่ตอนเยาวชนเลยครับก็มา
ค่ะ
เชิญชวนมาเป็นอาสาสมัครนะครับหรืออพมครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็ถือว่าเป็นการจะเหมือนกับถ่ายรุ่น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ใครเห็นอพมก็คืออายุ50-60อายุเยอะๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ยากจนเป็นแม่ม่ายนี่ทำมาในรุ่นของท่านเนี่ยก็จะมีอาสาสมัครมาอบรมเป็นจิตอาสา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็นเด็กเยาวชนเพิ่มมากขึ้นแต่ทีนี้เขาไม่มีรายได้ตอบแทนเขาจะอยู่ได้ไหมคะน้องๆพวกนี้
ครับ ตอนนี้ ครับก็คิดว่าส่วนหนึ่งนะครับเราก็มีเรื่องของการเชิดชูเกียรติ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะหาโครงการที่เข้ามาช่วยกับภาคธุรกิจอย่างเช่นอพมที่เราจะทำกับปตท.นะครับที่กับร้านอเมซอนที่จะให้อพมเนี่ยทำงานไปด้วยเป็นจิตอาสาไปด้วย
ค่ะ อืมค่ะ อืมเป็นจิตอาสาไปด้วยค่ะ
หรือทำกับบางจากครับก็คือที่จะ
ค่ะ ปั๊มน้ำมันค่ะ
มีปั๊มน้ำมันนะครับที่จะให้อพมเนี่ยมีรายได้บางส่วน
ค่ะ
นะครับคิดว่าคงต้องเหมือนที่ท่านสายสมให้ข้อสังเกตว่าคงต้องมองที่เขาอยู่ได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วก็ช่วยสังคมด้วยครับก็คิดคู่กันไปครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาไม่ถูกจุดน่ะน้องๆเหล่านี้ที่ผิดหวังเรียนอะไรไม่ได้เรียนไม่เก่งสอบอะไรไม่ติดก็จะไปมั่วสุม
ครับ
ติดยาเสพติดขโมยลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยทำตัวจะไปในทางอโคจรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็คิดว่าเราไปติดกับ คำว่าการศึกษาในระบบมากเกินไปจริงแล้วคนเหล่านี้ก็มีศักดิ์ศรีมีจิตวิญญาณเหมือนกันเพียงแต่ว่าโอกาสหรือว่าสังคมให้พื้นที่นะครับน้องๆเหล่านี้ก็สามารถรังสรรค์โอกาสแล้วก็การสร้างโอกาสให้กับการพัฒนาประเทศหรือว่าการสร้างครอบครัวชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะพอพูดมาถึงตรงนี้ค่ะได้ทราบมาว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรายการนี้ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่จะสื่อโดยเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลประชาบดีของกระทรวงนะคะมาพูดคุยถึงประสบการณ์และความสำเร็จและงานที่เขาทำต้องเรียนถามท่านแล้วค่ะว่าเราไม่เคยได้เอาเจ้าของรางวัล
ครับผม ครับ ครับ
ผู้ที่ตั้งกฎเกณฑ์ผู้ที่คัดเลือกเนี่ยมาคุยสักทีหนึ่งวันนี้คงต้องเรียนถามท่านแล้วค่ะว่ารางวัลประชาบดีมีที่มาที่ไปอย่างไรมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกอย่างไร
ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณโครงการ รายการรักเมืองไทยนะครับที่ให้โอกาสการสื่อสารนะครับเรื่องรางวัลสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลดีๆสำหรับคนที่ทำเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็รางวัลประชาบดีเนี่ยจริงๆ กำเนิดมาตั้งแต่ปี 50 นะครับก็จะมีนะครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุนทนารีนะครับสุนทนารีนาถนะครับเสด็จเป็นองค์ประธานหรือว่าท่านทรงมอบ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ผู้แทนพระองค์นะครับรางวัลตั้งแต่ปี
ค่ะ
2551 เป็นต้นมานะครับก็รางวัลนี้ก็เป็น
ค่ะ อ๋อค่ะ
รางวัลที่ต้องการ เชิดชูเกียรติบุคคล องค์กรสื่อนะครับที่ให้ความช่วยเหลือดูแลผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนต้นแบบในการต่อสู้ชีวิตหรือว่าสามารถที่จะยืนหยัดก้าวเดินอยู่ได้ในภาวะที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของรางวัลประชาบดีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วมีคนส่งเข้ามาเยอะไหมคะปีปีหนึ่ง
ครับก็เรามีคณะกรรมการก็มีคนส่งเข้ามาเยอะนะครับ
อืม
ก็มี
ท่านสามารถเชิญชวนเลยนะคะว่ารายการนี้ออกไปใครเห็นใครดีก็ส่งเข้ามาได้ส่งยังไงช่องทาง
ครับ ครับก็อยากจะ เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่ารางวัลประชาบดีก็เป็นรางวัลเกียรติยศสำหรับ คนทุกมิตินะครับคนคนนั้นอาจจะกำลังต่อสู้อยู่เป็นแบบอย่างให้กับสังคมนะครับหรือเป็นสื่อที่ทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับสื่อสารเรื่องราวดีๆให้กับสังคม หรือเป็นองค์กรนะครับที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับต่อเนื่องนะครับ3ปีนะครับสำหรับโดยเฉพาะกลุ่มที่สะท้อนถึงการสื่อสารสะท้อนถึงการใส่ใจดูแลสะท้อนถึงการช่วยเหลือคนที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากแล้ว คนเหล่านั้นเป็นคนต้นแบบหรือว่าองค์กรเหล่านั้นหรือสื่อเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปใส่ใจดูแลแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ในการที่จะสื่อสารให้คนเหล่านั้นได้มีคุณค่าต่อตัวเองหรือว่าองค์กรดีๆครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของรางวัลประชาบดีนะครับซึ่งเรามีประเภทรางวัลอยู่ประมาณ4 ประเภทนะครับก็จะมีทั้งประเภทบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็นี่เป็นรางวัลบุคคลนะครับแล้วก็ประเภท เป็น ประเภทต้นแบบคนสู้ชีวิตอันนี้ก็เป็นรางวัลบุคคลก็เรียกว่าบุคคลคนนั้นตกอยู่ในภาวะท้าทายกับการวิกฤตของชีวิตแต่ว่ายืนหยัดอยู่ได้ครับสามารถที่จะเป็นแบบอย่างของคนอีกมากมายที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบากและยังยืนหยัดอยู่ในคุณงามความดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับประเภทของ องค์กรที่ทำคุณประโยชน์ อันนี้ก็เป็นองค์กรนะครับที่ทำดีต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3 ปีพิสูจน์ได้ว่า เป็นองค์กรที่ยึดมั่นในการทำความดีเพื่อคนที่ยากลำบากนะครับหรือเป็นสื่อสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะ สื่อรายการนะครับที่ทำเรื่องของ สะท้อน เรื่องของคนทำดีคนที่ช่วยเหลือนะครับสะท้อนถึงการเป็นอยู่ของคนในภาวะยากลำบากแล้วให้สังคมได้ร่วมกันรับผิดชอบในมิติต่างๆถ้าทำต่อเนื่องมา3 ปีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมัคร
ค่ะ
เข้ามาได้นะครับซึ่ง เราจะรับสมัครไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับวันที่
อ๋อค่ะถึงสิ้นเดือนพฤษภายังมีเวลาค่ะ
ครับสิ้นเดือนพฤษภานะครับซึ่ง จะเรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่า2ส่วนนะครับก็คือถ้าอยู่ในภูมิภาคเนี่ยก็ สมัครผ่านทาง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพม.จังหวัดที่ท่านทราบนะครับถ้าในกรุงเทพก็
อ๋อค่ะ
สามารถที่จะสมัครเข้ามาที่กองอาสานะครับที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ แบบนะครับแบบประวัตินะครับหรือเพื่อเขียนผลงานของท่านนะครับ ได้ที่ www นะครับ .dsdw นะครับ .go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูแบบแล้วก็มีรายละเอียดนะครับเข้าไปที่ข่าวประชาสัมพันธ์ตรงนั้นก็เป็น เว็บไซต์ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็จะมีแบบให้ท่านได้เห็นแล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สมัครอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับผ่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดในกรุงเทพก็สมัครที่กองอาสาหรือผ่านทางระบบไปรษณีย์นะครับก็ยึดไปรษณีย์ต้นทาง
อ๋อค่ะ
ที่ท่านส่งให้ทันกับวันที่ปิดนะครับก็คือ31พฤษภาคมก็ถือว่า
อ๋อค่ะ
ท่านได้ส่งเข้ามาแล้วเรามี คณะกรรมการนะครับทั้ง4ประเภทที่ผมกราบเรียนไปนะครับคณะกรรมการก็
ค่ะ
จะ คัดเลือกทั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าการทำดีก็ไม่มีเงื่อนไขว่าต้องกี่รางวัลนะครับแต่ละประเภทก็ที่ผ่านมาเราก็ดูจำนวน
ค่ะ
ว่า ถ้าเขาทุ่มเททำความดีก็ที่ผ่านมาก็ร่วมๆประเภทละ
ค่ะ
10ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าต้อง2รางวัล2คนเท่านั้นรางวัลละ3คนเท่านั้นนะครับดูว่าผู้สมัครเข้ามาแต่อยากให้นะครับทุกท่านนะครับองค์กรสื่อ
ค่ะ
หรือพี่น้องประชาชนนะครับ ที่คิดว่าอยู่ในหลักเกณฑ์รางวัลประชาบดีเป็นรางวัลเกียรติยศเพื่อสังคมที่แท้จริงเนี่ยอยากให้สมัครเข้ามามากๆนะครับ ก็เป็นการยืนยันว่าคนในสังคมนั้นยังใส่ใจซึ่งกันและกันหรือตัวท่านเองเป็นผู้ทำความดีอยู่ ก็คิดว่าถ้าท่านส่งเข้ามาท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดว่าความดีนั้นเป็นศักดิ์ศรีเป็นเกียรติให้กับคนอื่นๆได้มีกำลังใจครับ
ค่ะก็อันนี้ก็ถือเป็นรางวัลสำหรับคนปิดทองหลังพระด้วยใช่ไหมคะเพราะบางทีเนี่ยคนที่ได้รับรางวัลเป็นคนที่โนเนม
ครับ ครับ
หรืออยู่ต่างจังหวัดห่างไกลหรือแม้แต่บางคนเคยเป็นผู้ต้องโทษที่กลับตัวได้แล้วก็มาใช้ชีวิตทำคุณประโยชน์ใช่ไหมคะก็
ครับ
ถือว่าเป็นรางวัลที่ให้กับคนได้ทุกระดับชั้นทุกอาชีพแล้วก็หรือแม้แต่คนที่มีแผลในชีวิตคนที่มีปมด้อย ผู้ติดเชื้อ HIV อะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้ใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องครับดร.สายสมเพราะว่าเหมือนที่ท่าน ให้ข้อสังเกตว่า เราไม่มีเงื่อนไขนะครับว่าต้องมีแต่ประวัติ ที่เรียนมามากหรือทำงานในตำแหน่งสูงๆไม่จำเป็นครับ
ค่ะ
เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า ทุกมิติของสังคมถ้าท่านมุ่งในความดีนะครับแต่ว่าท่านอยู่ในสภาพข้อจำกัดหรือว่าอาจจะเป็นคนมีข้อจำกัดเป็นคนยากจนแต่ว่าแสดงออกถึงการสู้ชีวิตนะครับก็เป็นต้นแบบ
ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้นะครับคณะกรรมการก็จะพิจารณานะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นรางวัลที่มีความหลากหลายแต่ยังไงก็ตามรางวัลนี้นะครับผมคิดว่ารางวัลเป็นรางวัลเกียรติยศสำหรับคนในสังคมสำหรับคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อคนอื่นจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ย้อนมาถึงงานในหน้าที่ของท่านค่ะในตำแหน่งอธิบดีเนี่ยความฝันของข้าราชการเนี่ยเป้าหมายส่วนใหญ่
ครับผม
90% ก็อยากขึ้นถึงอธิบดีและในวันนี้ท่านมาดำรงตำแหน่งอธิบดีและก็ยังอายุไม่มากเนี่ย
ครับ ครับผม
ความคาดหวังหรือเป้าหมายที่ท่านคิดว่าท่านต้องเดินไปให้ถึงของการทำงานในกระทรวงนี้การทำงานเหมือนกับกรมประชาสงเคราะห์เดิมการช่วยผู้ยากไร้ท่านมีเป้าหมายที่ต้องไปให้ถึงคืออะไรคะ
ครับ ครับจริงๆ ก็ต้องขอบคุณท่านดร.สายสมนะครับพูดถึงว่าตำแหน่งอธิบดีก็ เป้าหมายจริงๆวันนี้ก็ในความเห็นผมนะครับว่าเป็นอธิบดีก็ยัง
ค่ะ
ตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าทำงานตามภารกิจ
ค่ะ
ที่ช่วยเหลือประชาชนดีพอแล้วอย่าง
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์สำคัญของผมในปีที่มารับ ตำแหน่งในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นโจทย์ท้าทายก็อาจจะเป็นโจทย์ของ เพื่อนข้าราชการ
ค่ะ
จำนวนมากที่คิดว่าเวลาตัวเองได้ตำแหน่งและสำคัญก็คือว่าตำแหน่งนั้นไปรังสรรค์การเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ช่วยเหลือประชาชนหรือทำตามภารกิจพันธกิจขององค์กร กับตำแหน่งของตัวเองเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่าอันนี้โจทย์ท้าทายของผมนะครับซึ่งคิดว่า
อืม ค่ะค่ะ
ต้องทำงานหนักต่อไปเพราะว่ามันเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ ได้มาอยู่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพราะว่า ทุกภารกิจก็เป็นภารกิจที่ต้องแก้ไขปัญหาให้ พี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดหมดเลยเพราะว่ามีแต่คนเดือดร้อนมีแต่ข้อจำกัดได้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยภาวะเศรษฐกิจสังคมแล้วก็โรคระบาดเข้ามาเนี่ยทำให้พี่น้องเดือดร้อนเยอะไปหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่างของท่านเนี่ยก็เรียกว่าสากกะเบือยันเรือรบถ้าพูดภาษาชาวบ้านถ้าอย่างกรมอื่นอย่างเขากรมเด็กใช่ไหมคะกรมผู้สูงอายุ
ครับท่าน กรม เด็กเยาวชนผู้สูงอายุ
กรมคนพิการใช่ไหมคะ
คนพิการสตรีและครอบครัว
สตรีและครอบครัวอันนั้นก็คือแยกส่วนไปเป็นส่วนๆแต่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนี่คือครอบคลุมหมด
ครับ ครับ
เหมือนว่าใครเดือดร้อนเข้าลูปนี้ได้หมดถ้าเราสามารถที่จะทราบแล้วก็ออก ไปโครงการให้ไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ครับดร.สายสมก็กราบเรียนว่าวันนี้มันมาถึงยุคการทำงานแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องบูรณาการครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ทุกกรม
ค่ะ
นอกจากทุกกรมแล้วภาคีข้ามกระทรวง
อืม
หรือว่า ทุนทางสังคมในพื้นที่
แม้แต่ภาคเอกชนค่ะ
ต้องมาช่วยกันใช้ครับภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคสื่อมวลชนภาควิชาการเนี่ย
ค่ะ
ต้องมาช่วยครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าความยากจนหรือวิกฤตของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันแก้ได้เด็ดขาดจริงๆนะครับกินยาไม่ครบมื้อ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ก็ไม่ได้นะครับการแก้ปัญหาความยากจนหรือแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะกินยาครบมื้อก็ต้องการบูรณาการร่วมกันจริงๆบางทีก็ปัญหาสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ปัญหาที่อยู่อาศัย
อืม
ปัญหาการเป็นอยู่อาชีพรายได้นะครับเพราะฉะนั้นก้าวเข้าถึงสิทธิ์
อืมค่ะ
ปัญหานี้ก็เป็นโจทย์ของรัฐบาลนะครับที่รัฐบาลใช้กลไกการแก้ปัญหาความยากจนนะครับนี่ตั้งศูนย์กำจัดความยากจน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น ทุกกระทรวงทบวงกรมต้องมาร่วมพุ่งเป้า
ค่ะ
นะครับพุ่งเป้าในการแก้ปัญหานี้ด้วยกันนะครับซึ่งกระทรวงพม.บังเอิญว่าเป็นกระทรวงที่อยู่กับโจทย์ของคนด้อยโอกาสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ดีใจนะครับที่จะต้องมาร่วมมือกันในการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าร่วมกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ พยายามที่จะ เรียกว่าติดต่อสร้างเครือข่ายในการทำงานให้ครอบคลุม
ครับผม
ทั้งกระทรวงอื่นๆด้วยหรือแม้แต่ในกรมต่างๆในกระทรวงเดียวกันหรือแม้แต่ชุมชนหรือแม้แต่ภาคเอกชนที่จะต้องจับมือร่วมกันในการที่จะสร้าง
ครับ
ให้เกิดเป้าหมายเดียวกันก็คือทำให้คนยากจนน้อยลงให้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับท่าน
ทีนี้ปัญหาอุปสรรคของการทำงาน
ครับ
คืออะไรคะท่าน
ปัญหาอุปสรรคของการทำงานวันนี้ก็พูดในแง่ภาครัฐ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะครับมี ข้อจำกัดหลายอย่างนะครับเช่นขนาดของ
ค่ะ
ภาครัฐเนี่ยก็ ทักษะของคนวันนี้อัตรากำลังภาครัฐถูกจำกัด
อืม
ข้าราชการเนี่ยเป็นลักษณะพีระมิดนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะอัตรากำลังของภาครัฐที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นอัตรากำลังอัตราจ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
4 ปีบ้าง
ค่ะ
จ้างรายปีบ้างเพราะฉะนั้นทำให้ทักษะการแก้ปัญหา
เป็นลูกจ้างใช่ไหมคะเป็นลูกจ้างค่ะ
ใช่ครับ การแก้ปัญหากับคนเหล่านี้ต้องใช้เรื่องกายจิตสังคมอารมณ์ปัญญาเพราะฉะนั้นต้องทำงานด้วยหัวใจประสบการณ์และแววตา
อืม
จะมาใช้เครื่องจักรมาใช้ AI ในการประเมินความรู้สึกหรือการแก้ปัญหาสภาพจิต ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์อันนี้คือข้อท้าทาย
อืม
ของกลุ่มของคนที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับที่จะต้องใช้ตัวคนจริงๆเราจึงไปเชื่อมกับการมีอาสาสมัคร
อืมค่ะ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ ทรัพยากรนะครับวันนี้ลำพังงบประมาณจากภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนจากภาคธุรกิจนะครับหรือภาคส่วนอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาจริงๆนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นท้าทายถ้าเราให้ความสำคัญกับการบูรณาการนะครับก็จะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยถูกแก้ตรงจุดและสามารถที่จะทำให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ตอบปัญหาของเขาแล้วก็รวดเร็วนะครับทำให้เขาก็สามารถที่จะอยู่ในสภาพเหมือนเราก็คืออยู่ในสภาพที่อยู่ได้อยู่ดีนะครับก็อยู่แบบพอเพียงครับผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้ว วิธีที่เราจะฟันฝ่าไปได้เนี่ยค่ะเวลาเรารู้ว่าปัญหามันอย่างงี้เรารู้หมดเลยวิธีที่จะฟันฝ่าไปได้เนี่ยค่ะมันจะต้องใช้อะไรบ้างคะในปัจจุบันรวมทั้งตัวท่านรวมทั้งบอกกับคนที่เจอปัญหาอุปสรรค
ครับ
ในภาวะวิกฤตแบบเนี้ยค่ะ
ผมคิดว่า กำลังใจนะครับ
อืมค่ะ
กำลังใจคือนอกจากความมุ่งมั่นทักษะที่เรามีแล้วเนี่ย
ค่ะ
กำลังใจนะครับซึ่งทั้งคนรอบข้างและตัวเราเอง
อืม ค่ะ
ต้องการกำลังใจ
ค่ะ
ต้องการได้รับการสนับสนุนที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการอยู่กับทีมนะครับการทำงานกับทีมการเสริมพลังให้กับทีมแล้วก็ที่จะ
ค่ะ
ให้คนทำงานเนี่ยปิดประตูส่วนตัวปิดบานประตูส่วนตัวให้สนิท
อืม ลดกำแพงทุบกำแพงลงค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ต้องทำงานเพื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอะไรที่เป็นตัวของเราก็คงต้องลดก็ต้องปรับให้สามารถไปกับเรือลำนั้นได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะ
ค่ะ อืม
ดีเลย์อยู่เป้าหมายจริงๆคือเราจะช่วยคนอื่นเพราะฉะนั้นเราอาจจะ ไม่ต้องกำไรตลอดไปเพียงแต่ว่าเราต้องไปกับสิ่งนั้นได้เพื่อให้สู่เป้าหมายจริงๆครับ
ค่ะ จากที่ท่านทำงานมาเนี่ยนะคะวันจนถึง ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาอะไรคือความประทับใจหรือแรงส่งแรงบันดาลใจให้ท่านมายืนถึงจุดนี้ได้เพราะแต่ละคนเนี่ย บางทีก็ผ่านอะไรมา
ครับ
บางคนก็โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่บางคนก็โอ้โหปัญหาอุปสรรคมาตลอดแต่ท่านมาถึงวันนี้จุดนี้ได้นะคะอะไรคือแรงบันดาลใจและแรงส่งเพราะเมื่อกี้ท่านบอกทุกคนว่าให้มีกำลังใจแต่ตัวท่านเองค่ะท่าน
ครับ ครับก็กราบเรียนดร.สายสมนะครับว่าจริงผมเป็นอธิบดีที่มาจาก
ได้อะไร
อธิบดีคนจนนะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่า
อืมค่ะ
มาจากการได้รับโอกาสแล้วก็การมุ่งมั่นที่จะทำงานผมคิดว่า ฝีมือผมก็ไม่ได้ตีว่า เหนือคนอื่นนะครับแต่ว่าความมุ่งมั่นนะครับถ้า
ค่ะ พยายามอดทน
พยายามที่จะทำสิ่งที่เป็นภารกิจขององค์กรตามที่ทิศทางนะครับราชการต้องเดินไปเราต้องทุ่มเทกับหน้าที่การงานที่เราได้รับมอบหมายนะครับผมคิดว่าสำคัญก็คือว่ากระทรวงนี้นะครับ เป็นกระทรวงที่เรารู้อยู่แล้วเป้าหมายก็คือคนยากลำบากเพราะ
อืมค่ะ
ฐานผมเนี่ย ผมรู้ว่าความยากลำบากคืออะไร
ค่ะ
เพราะผมคิดว่าก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายที่เราอยากแก้เพราะฉะนั้นเราวางเป้าว่ามุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็ยืนหยัด
ค่ะ
นะครับก็คิดว่า
ค่ะ
มีความแน่วแน่ที่จะแก้ปัญหาแต่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
ต้องทำไปกับทีมนะครับต้องได้รับความร่วมมือจากเพื่อนจากทีมจากผู้บังคับบัญชาทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเกือบ30นาทีนะคะกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะคุณอนุกูล ปีดแก้วนะคะคงจะเห็นแล้วนะคะว่าท่านอธิบดีคนนี้ต้องใช้คำว่าติดดินแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาของคนยากคนจนคนด้อยโอกาสแล้วก็อย่างที่เรียนแต่ต้นแล้วว่ากรมนี้ก็เหมือนกรมประชาสงเคราะห์เดิมนะคะแล้วก็จุดเด่นของกรมนี้ก็คือมีการจัดงานรางวัลประชาบดีนะคะที่ให้รางวัลกับบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับผู้ด้อยโอกาสองค์กรที่ทำคุณประโยชน์หรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสสื่อที่พยายามที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องผู้ด้อยโอกาสความยากไร้ให้คนเข้าถึงให้ความช่วยเหลือและที่สำคัญต้นแบบของคนสู้ชีวิตคือคนด้อยโอกาสเองในมิติต่างๆไม่ว่าคนติดเชื้อ HIV ผู้ต้องขังผู้ต้องโทษคนเร่ร่อนคนงานคนรากหญ้าชีวิตลำบากมากมายแต่ยังมี คุณธรรมมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ช่วยเหลือสังคมเพราะฉะนั้นทั้ง4รางวัล4ประเภทของรางวัลประชาบดีนั้นคือรางวัลที่ตอบโจทย์ในวันนี้เลยค่ะว่าคนที่ทำความดีนั้นไม่ต้องบอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถึงไปถ้าท่านอดทนแล้วก็ท่านมีผู้ที่รู้สังคมรู้หรือว่าทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการรู้ท่านคือผู้ที่จะได้รับการพิจารณา3นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านพูดอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็แฟน
ครับ
YouTube ด้วยเชิญค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณ รายการรักเมืองไทยนะครับที่ให้โอกาสกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้มาสื่อสาร รางวัลเพื่อสังคมรางวัลดีๆก็คือรางวัลประชาบดีนะครับก็เป็นรางวัลเพื่อ แสดงถึงการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆนะครับในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็ นะครับพยายามที่จะเชื่อมร้อยนะครับภาคีในการที่จะแก้ปัญหาผู้ประสบปัญหาทางสังคมที่อยู่ในกลุ่มพิเศษที่เขารอคอยหรือว่าเข้าไม่ถึงสิทธิ์นะครับก็คิดว่าสื่อทั้งหลายหรือว่าเครือข่ายก็พบเห็นผู้ที่ประสบปัญหายากลำบากอยู่ในที่สาธารณะหรือว่าคนจน อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่นะครับอยากจะให้สื่อสารผ่านสายด่วน 1300 นะครับเพื่อที่จะเราได้เข้าถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มนั้นครับ
ค่ะ ก็ยังส่งรายชื่อเข้ามาได้สำหรับผู้ที่จะได้รับการพิจารณาจนถึง 31 พฤษภาคมนะคะ
ครับ สำหรับ รางวัลประชาบดีนะครับก็สามารถส่งถึงวันที่ 31 นะครับก็คิดว่า ท่านสามารถที่จะส่งเข้ามาเยอะๆนะครับเป็นการ แสดงให้สังคมรับรู้ว่ายังมีคนดีๆยังมีองค์กรดีๆยังมีสื่อดีๆนะครับยังมีคนต้นแบบที่กำลังทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อคนยากลำบากครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะชมรายการแล้วท่านอาจจะมีคนในครอบครัวซึ่งทำอะไรดีเหลือเกินแต่ไม่เคยได้บอกใครไม่มีใครได้รับรู้ท่านก็ส่งมาได้ในชุมชนของท่านมีองค์กรมีหน่วยงานดีๆที่เขาทำงานช่วยเหลือคนด้อยโอกาสอย่างเต็มที่แต่ไม่มีใครเคยรู้เลยว่ามีองค์กรดีๆแบบนี้ท่านก็ส่งเข้ามาได้นะคะหรือแม้แต่สื่อถ้าท่านไปพบเห็นสื่อบางรายการเพราะสื่อจะไม่ค่อยส่งตัวเองผู้ที่ดูสื่อเสพสื่อไม่ว่าช่องทางไหนเห็นว่ามี สื่อดีๆที่ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเนี่ยในรูปแบบต่างๆด้านต่างๆท่านก็ส่งมาได้และที่สำคัญนะคะคนที่เขาสุดแย่สุดลำบากแต่เขาเป็นคนดีเขายังสู้ชีวิตและเขาก็ยังทำงานเพื่อสังคมและก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่งอมืองอเท้าไม่เป็นแต่ผู้รับอย่างเดียวเขาคือคนต้นแบบของคนสู้ชีวิตค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะขอเป็นกำลังใจให้ท่าน
ครับ ครับ ครับ
ทำงานเพื่อคนด้อยโอกาสในทุกมิตินะคะได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วก็คงจะได้ยินดีกับท่านในความสำเร็จข้างหน้าในอนาคตต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้รายการต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมนะคะ
ครับ ครับ
แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครมีประสบการณ์ด้านไหนดีในเรื่องใดขอให้ติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ